สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมรถไฟนั่นเอง ก็อันนี้เป็นเกมแข่งออกแนวรถไฟใครเร็วที่สุด ก็เล่นกับเพื่อนนะ เพื่อนผมเนี่ยเป็นไอตัวที่กำลังวิ่งตามหลังผมมา แต่รอบนี้ผมว่าไม่ทันนะ เพราะว่า มันต้อง 16,000 ถึงผมจะวิ่งไปถึงอะ ถึงจะผ่านนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไร ไปโชว์กันให้เขาเห็นว่าเราสามารถไปถึงสีน้ำเงินได้ เป้าหมายหลักตอนที่ผมสะสมเงินอยู่ตอนนี้ก็คือ 2,000 เพื่อที่จะสุ่มอีกรอบ เก็บอันนี้อันสุดท้ายแล้วก็จะผ่านแล้ว อู้จะได้ 2,000 แล้วนะท่านผู้ชมตอนเนี้ย จะถึงแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้เก็บอันที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ไปต่อ ไวมาก คือไวโคตรเลย โอ้เพื่อนผมตามมาทันน่ะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะผ่านไหม แต่ที่รู้ต้องผ่าน เฮ้ย รอบนี้ผมมีสิทธิ์ผ่านนะท่านผู้ชม มีสิทธิ์ผ่านนะ ทำไมรู้สึกเหมือนจะไม่ถึง ถึงแล้ว วู้ เกือบไม่ทัน มาสุ่มอันนี้กันอีกรอบ เอกบอล เอ้ย ตัวนี้ผมลง 50% เนี่ย บวก 5,000 เอาตัวนี้ออกใส่ตัวนี้ไปแทน อุ้ยโคตรเยอะเลยท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมใช่ไหม แต่ถ้าเราใส่ไปนี้มันก็จะลดลงมานะ คือเราก็ต้องเริ่มต้นเล่นใหม่ รอบนี้ผมจะมาโชว์ skill การผ่านให้ดูเลยนะท่านผู้ชม คือผมว่าน่าจะถึงอ่ะ ไป Let's go ทุกคนเห็นในตรงที่มันเป็นแป้นล่างไหม มันชอบกระตุกแล้วอยู่กับที่นะ ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยสามารถตามผมมาได้อย่างรวดเร็ว ส่วนใหญ่เวลามันจะเกิดเนี่ย มันจะเกิดต่อเมื่อผมกดไอที่ทำให้รถไฟเร็วขึ้น ใช่ ซึ่งมันก็แย่ที่สุด ตอนนี้ผมไวมากเลย เอ้ยแต่เพื่อนผมคิดว่าเขาน่าจะเริ่มเพิ่มแล้วนะ เร่งความเร็ว อุ้ยมันดูเหมือนตอนนี้ผมกำลังถอยหลังอยู่เลยนะท่านผู้ชมคือแบบโหดมาก เย้ท่านผู้ชมตอนนี้ผมไล่ไปประมาณ120แล้วนะเดี๋ยวจะโชว์ตึงให้ดูนะครับ ตึงมาก ผมคิดว่าน่าจะตึงแหละ อุ้ยบวก 50K เลยเหรอ บวก100ชนะ100ชนะ100ไม่คุ้มนะ อุ้ยแค่20ก็เหลือเฟือแล้วอ่ะ นี่รีบไป ทุกคนดูดิผมไม่ได้เงินอ่ะ What the แมว ทำไมเกมมันไม่คุ้มอ่ะ เรามาสุ่มตู้สีแดงกันมาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร สุ่มเล่นๆนะ คอมมอน คอมเมนอะไรนะ ได้แต่ตัวเลเวลน้อยๆอ่ะ จาก10เพิ่มมาเป็น12ตอนนี้ผมกดแบบ นิ้วสั่นมาก คนรอบนี้ผมจะผ่านให้ได้เลยเมื่อกี้มันไม่ติดนะ เพราะว่าเพื่อนผมเร็วมากเลยนะ ตอนนี้คือไปไวมาก ผมจะสะสมไม่ได้ 2,000 อีกรอบแล้วก็อยากรู้ว่าจะได้อะไรบ้าง เพื่อนผมเขาเพิ่งถึง50ผมถึง120แล้ว สวยมากโชว์ตึง เฮ้ยรอบนี้ได้42นาทีนะเพิ่มมาเยอะมากท่านผู้ชม ตอนนี้เราต้องรีบไปก่อน ว่าเราถึงนานมาก โคตรนาน รอบนี้มันต้องติดละไม่ติดมันไม่ได้อะ โชว์ตึงเพื่อนเรา เนี่ย รู้สึกว่าได้เงินเยอะนะ ย่าได้เงินมา26เย้เอ้ยแต่คุ้ม กดเรียกร้องแค่นั้นแหละ เฮ้ยอันนี้70,000กว่า 70,000 99% เฮ้ยผมคิดว่า 75,000เนี่ยคุ้มนะ แมปสุดท้ายผมจะโชว์ฝีมือให้กับเพื่อนๆดูว่า ผมเนี่ยตึงแค่ไหน นี่เงินเพิ่มมาด้วยท่านผู้ชม โคตรตึง ขอละ อุ้ย อุ้ยเพิ่มมาอีก 10,000 เชดเอ้ยเพิ่มมาอีก 1,000 เชดโด รู้สึกว่าตัวเองไวมาก ตอนแรกเพื่อนผมยังตามติดตูดมาได้อยู่เลยนะแต่ตอนนี้แบบ ผมไวเป็นจรวดเลยนะท่านผู้ชมจรวดก็เทียบไม่ได้อะ ผมจะทำแต้มเวลาให้น้อยมากที่สุด เฮ้ย ผม ทำแต้มได้ดีนะท่านผู้ชม ตอนนี้จะ 20,000 กว่าแล้วนะ ตอนนี้ ดูดิ ดูน้องหมาผม น้องกระต่าย น้องหมา น้องหมี น้องหมีไม่มีหน้า เลยเหลืออีกตั้ง40วิท่านผู้ชม ผมยังไปได้ชิวๆอยู่ นี่ฮะ คือเกม ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เงินอะไรเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่อย่างน้อยผมก็ผ่านแล้วก็มาเริ่มเล่นใหม่เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ